ศูนย์สื่อสาร สาธารณะเพื่อเด็กและครอบครัวไทย PBS เปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็กรอบศูนย์ข่าวไทย PBS ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นกว่า 10 แห่ง เพื่อนำความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์และเสียงสะท้อนไปปรับปรุงเนื้อหาและสามารถเป็นสื่อสนับสนุนการเรียนการสอนเพิ่มเติมจากหลักสูตรปกติ ซึ่งการเรียนที่เน้นความสนุกสนานจะดึงดูดความสนใจและยังเป็นการส่งเสริมความรู้นอกห้องเรียนที่เป็นประโยชน์ ผู้อำนวยการศูนย์สื่อสาธารณะเพื่อเด็กและครอบครัวเปิดเผยว่าวันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนต่างยอมรับว่าเคยนำรายการสาระประโยชน์ของ ALTV หรือ Thai PBS Kids ไปเปิดให้นักเรียนดูในห้องเรียนนะครับซึ่งเด็กๆก็ต่างให้ความสนใจและพร้อมพัฒนารูปแบบรายการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้สื่อสาธารณะครับ
ท่านผอ.บางท่านก็บอกว่าน่าจะมีช่องทางในการสื่อสารปฏิสัมพันธ์กัน เช่นถ้าดูตรงนี้แล้วไม่เข้าใจอะไรเนี่ยสามารถแชทเข้ามาถาม แล้วก็มีคนตอบคำถามให้ได้เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นความรู้เป็นการแลกเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดว่ารายการเราต้องนำไปพัฒนามีอีกนะ บอกว่าถ้ามีแบบฝึกหัดท้ายรายการยิ่งดี ซึ่งบางรายการเรามีอยู่บ้างแล้ว ซึ่งเราก็ต้องไปคิดต่อว่าถ้าเรามีทุกรายการดีไหมในรายการที่เป็นวิชาการหลักตรงนั้นอ่ะ อันนี้ค่ะเป็นประโยชน์ต่อเรามากเลยที่ว่างั้นเราต้องไปเติมตรงนี้นะโรงเรียนเขาถึงเอาไปใช้ได้จริง
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนส่วนใหญ่ต่างเสนอมุมมองที่หลากหลายทั้งการพัฒนาสื่อที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่และใช้ประโยชน์ได้จริงเพราะปัจจุบันความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน และหากมีสื่อการสอนที่เข้าถึงง่ายผ่านสังคมออนไลน์ทั้ง YouTube Facebook หรือ New Media อื่นๆก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์สำหรับการเสริมความรู้ให้กับนักเรียนครับ